Aw, right on Kiki's cloak. I have to give this back, you know.
เอาละครับก็กลับมาพบกับเกม Battle Chef Brigade นะครับก็มาต่อกันเลยนะใน EP ที่ 2 นะครับ ก็หลังจากที่มีน่าโดนนกขี้ใส่นะครับ แล้วก็ผลว่าต้องเอาเสื้อคลุมนี้ไปคืนกิกกี้ด้วยนะ ยืมเขามานะครับ โอเคมาต่อกันเลยนะ
<laughs> They say it's good luck for that to happen when you first come into town.
ก็พวกเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมาที่เมืองแห่งนี้ครั้งแรกนะ
Huh? That's gross. Who says that?
อีมันดูน่าขยะแขยงนะ แล้วใครบอกล่ะ
It's a capital thing. I'm Thrash, by the way. You're looking to register for the tournament, aren't you?
ก็เขาว่ากันในเมืองหลวงอ่ะแหละ ฉันชื่อแทสนะ แล้วยังไงก็ตามนะ เธอก็ดูเหมือนที่จะมาลงทะเบียนในการแข่งขันใช่ไหมล่ะ
Oh, yes. I'm Mina. Nice to meet you.
โอ้ใช่เลยนะ ฉันชื่อมีน่านะยินดีที่ได้รู้จักนะ
How'd you know I was here for the tourney?
แล้วเธอรู้ได้ไงล่ะว่าฉันจะมาแข่งขันน่ะ
That's a knife bag at your side, and you've got a panhandle sticking out of the back of your satchel.
ก็เธอมีกระเป๋ามีดที่อยู่ข้างตัวเธอไง แล้วก็กระทะที่มันยื่นออกมาไง
Right. <laughs>
ใช่สินะ <laughs>
Marking the other contestants is easy. You can sense a special aura about them burning with excitement.
การแยกแยะผู้แข่งขันน่ะมันทำได้ง่ายมากเลยนะ เธอก็แค่มองหาออร่าพิเศษ แล้วก็ความกระตือรือร้นของเขายังไงล่ะ
<laughs> Look at me getting all worked up. Anyway, this is the back of the line. Up there with the pink-haired woman is where we register.
ก็ดูอย่างฉันเป็นตัวอย่างสิ แต่ยังไงก็ตามนะนี่มันคือท้ายแถวนะ เธอต้องไปลงทะเบียนกับผู้หญิงที่มีผมสีชมพูตรงนู้นนะ
Wow, that's a lot of contestants.
โห มีคนมาลงทะเบียนเยอะเลยเนี่ย
This isn't even the half of it. I hear there's somewhere around 50 hopefuls.
นี่มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ฉันได้ยินมาว่ามีคนเข้าร่วมการแข่งขันนี่มากกว่า50คนเลยนะ
That's so awesome! But this line, yeesh. I just walked 30 miles and I don't have the energy for this.
โอ้มันเยี่ยมไปเลยนะ แต่ว่าแถวนี้ โอ้โห มันช่างไกลเหลือเกินนะ ฉันว่าฉันต้องหมดพลังก่อนแน่เลย
Well, you can cut in front of me if you like.
ก็เธอก็สามารถมาอยู่หน้าฉันได้นะ ถ้าเธอต้องการนะ
Really? You're so kind, thanks.
ให้กระโดดมาเลยเว้ย <laughs> จริงเหรอ เธอนี่มันช่างใจดีจริงๆนะ ขอบคุณมาก จุดๆๆ
Okay, this isn't gonna do. Time for some Mina magic.
โอเค ฉันก็ไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะ แต่ว่าถึงใช้เวลาเวทมนต์ของมีน่าแล้ว
Huh?
อะไรนะ
I'll see you around. Gotta go.
ไว้เจอกันใหม่นะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปก่อน
<laughs>
อ้าว ปลอมตัวเป็นคนแก่ว่ะ
Excuse me.
ขอโทษที
Pardon me.
สงสารฉันหน่อย
Just trying to get through.
ฉันแค่ขอผ่านไปเท่านั้นแหละ
There we go.
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว
Next!
คนต่อไป
Hey, she cut!
เฮ้ย เธอแซงคิวนี่
Hi, I'm here for the...
สวัสดีฉันมาที่นี่เพื่อจะ
It'll be 10 gold to register.
ค่าลงทะเบียน10ทองนะ
Yes, I have that. Here you go.
ใช่ นี่เอาไปเลย
Take this form and fill it out. Hand it to the gentleman to my right.
กรอกแบบฟอร์มนี้นะ แล้วก็ยื่นให้สุภาพบุรุษทางขวามือของฉันนะ
Next!
คนต่อไป
Mina Han. Age 21. From the Windy Village.
มิน่าฮาน อายุ 21 มาจากวินดี้วิลเลจ
Title? Let's see. Well, Simon always calls me the Iron Stomach <laughs> since I can eat anything.
ฉายาอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าไซมอนบอกฉันว่าเป็นกระเพาะเหล็กอะนะ เพราะว่าฉันสามารถกินได้ทุกอย่างเลย
Done!
เรียบร้อย
Here is your registration number. Don't lose it. If you do, tough bricks.
นี่คือหมายเลขลงทะเบียนของเธอนะ เธออย่าทำหายซะล่ะ แต่ถ้ามันหายไป เธอซวยแน่ๆ
Tomorrow, your orientation is at 6 a.m. and the opening ceremony is at 4 p.m.
การต้อนรับของเธอพรุ่งนี้จะเริ่มภายใน6โมงเช้านะ แล้วก็พิธีเปิดงานจะเริ่มจริงๆคือ4โมงเย็นนะ
6 a.m.? I better go find a place to stay and rest up.
6โมงเช้าอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าจะต้องหาที่พักแถวนี้แล้วแหละ โอเคครับ ก็ไปหาที่พักแล้วนะ ไปหาที่พักก่อนนะให้มีแมวด้วยเว้ย
Interesting.
ว้าว แมวนี่ ลูกแมวนี่น่ารักจังเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าร้านแห่งนี้จะตกแต่งไปด้วยเกี่ยวกับแมวหน้านี้ ฉันจะกลับมาดูมันที่หลัง ทีนี้ไปหาที่พักก่อนนะครับ นี่หรือเปล่า
Good afternoon. Room for one?
สวัสดียามบ่าย หนึ่งห้องใช่ไหม
How much per night?
ถ้านอนหนึ่งคืน ราคาเท่าไหร่คะ
2 gold a night, and we have complimentary breakfast here. My wife cooks up a storm.
ราคา2ทองต่อคืนนะ แล้วเราก็มีอาหารเช้าให้เธอด้วย ก็ภรรยาของฉันทำเองอะ
If you're here for the tournament, you can stay for the entirety of the competition for 20. It's a steal.
แต่ถ้าเธอมาที่นี่เพื่อการแข่งขันแล้วก็ เธอสามารถอยู่ได้จนกว่าจะจบการแข่งขันเลยแหละ จ่ายมา20เหรียญซะ นี่คือการขโมย
Perfect. Although, that leaves me with nothing left, and what if I get eliminated early?
มันเยี่ยมไปเลยนะ แต่ว่าถ้าฉันตกรอบล่ะ
No, I'm not gonna get kicked out. I can do this.
ไม่ ฉันจะไม่ตกรอบนะ ฉันทำมันได้แน่นอน
If you need to scrounge up some change, you could always do one of the jobs available in town.
แต่ถ้าเธออยากหาเงินแล้วก็นะ เธอสามารถทำมันได้นะ เพราะว่าในเมืองแห่งนี้มีงานเยอะเลยแหละ
Wonderful. Thank you, sir.
เยี่ยมไปเลย ขอบคุณกับท่าน
That'll do. Enjoy your stay and break a dish.
นั่นแหละที่ฉันทำ ตอนนี้ก็ขอให้มีความเพลิดเพลินกับการพักแล้วก็อาหารของเธอนะ
What? Oh, it's probably another saying.
อะไรคะ บอกอีกทีได้ไหม
Let me show you to your room.
เดี๋ยวฉันพาไปดูห้องของเธอดีกว่า
Wow, this is really nice.
ว้าว นี่มันเยี่ยมจริงๆนะ มันดูสวยงามเหลือเกิน
We do our best. I'll let you get settled in. If you need anything, you know where to find me.
นี่แหละคือสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วนะสำหรับแขกที่มาพักอ่ะ แต่ถ้าเธอต้องการอะไรเพิ่มเติม เธอก็หาฉันได้ที่ข้างล่างนะ
Thank you, sir.
ขอบคุณมากค่ะ
Maybe I'll just take a small nap.
บางทีฉันน่าจะแอบงีบซะหน่อยนะ 30 มิถุนายน โอ้โห เนี่ยแอบงีบนิดหน่อย <laughs> ข้ามวันกันเลยเว้ย
What time is it? I need to get downstairs.
ตอนนี้มันกี่โมงกันแล้วเนี่ย ฉันว่าฉันต้องลงไปข้างล่างเลยแล้วนะ โอเค เฮ้ย ใจเย็น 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 spacebar
Interesting.
ฉันว่าฉันลืมที่จะเขียนจดหมายกลับไปที่บ้านนะ แต่หวังว่าทุกคนจะไม่เป็นไรนะ โอเค นี่คือใคร
Oh.
โหเธอช่างสวยเหลือเกินนะ บางทีอาจจะเป็นภรรยาของเจ้าของโรงแรมก็ได้นะ
How may I be of service?
ที่พักของเราทุกอย่างโอเคไหมครับท่าน ฉันเป็นผู้หญิงนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ขอโทษด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าผมมองไม่ค่อยเห็นน่ะ ถ้าผมไม่ได้ใส่แว่นตานะ แต่ว่าเสียงของฉันก็ไม่เหมือนผู้ชายใช่ไหมล่ะ ขอโทษทีนะ หูผมก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> ก็เหมือนฉันจะคิดว่าเธอเป็น ออกหนุ่มนั่นแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ย เจ้าของโรงแรม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ทุกอย่างก็โอเคนะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไปเลยใช่ไหม
Oh,
โอ้ย
excuse me.
โดนชน โอ้ ขอโทษที
Oops. Sorry about that.
อุ๊บ ฉันก็ขอโทษเหมือนกันนะ
No, I wasn't looking where I was going.
ไม่ ฉันเองต่างหากอะที่ไม่ได้มองดูทางนะ
There's quite a few smells wafting around here, of the unbathed nature.
มันเหมือนมีกลิ่นอะไรโชยมาน่ะที่ฉันไม่คุ้นเลยเนี่ย
I just got in yesterday myself. I'm registered for the tournament and everything.
อ๋อ ฉันเพิ่งมาเมื่อวานเองนะ ฉันมาลงทะเบียนที่จะแข่งขันเนี่ย
I'm me.
ฉันชื่อมิ
Wait a second.
เดี๋ยวก่อนนะ
Oh no. Oh no! I slept through orientation!
โอ้ไม่นะ ไม่ ฉันหลับเพลินจนเลยเวลาต้อนรับแล้วสินะ
Oh my. Well, if you need someone to get you up to speed, I'd be happy to help. I'm Kieran. And you are?
โอ้ไม่นะ แต่ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือแล้วก็ ฉันสามารถช่วยเธอได้นะ ฉันชื่อคิริน และเธอคือ
Mina! That would be so great!
ฉันชื่อมีน่านะ โหนั่นมันเยี่ยมไปเลยนะ ถ้าเธอจะช่วยฉันน่ะ
We can use the practice kitchen so you're not going into things cold tomorrow.
พวกเราสามารถใช้ครัวฝึกได้นะ ถ้าเธอไม่อยากไปยืนหนาวข้างนอกพรุ่งนี้
I'll act as your referee. But first, let's find you an opponent.
ก็ฉันสามารถทำมันได้นะ แต่ก่อนอื่นเธอต้องหาคู่แข่งของเธอก่อน โอเค ตอนนี้ให้ไปหาคู่แข่งนะครับ
Howdy.
ฉันไม่มีเงินนะ ขอโทษที อะไรวะ <laughs> ไม่ได้มาขอเงินซะหน่อย ให้ลูกแมวคุยได้ไหม ไม่ได้นะ น้องหมา
Curious.
ว่าไงเจ้าหมาน้อย เกมที่มันโชคดีจริงๆนะ นอนแล้วก็นอนอีก <laughs> นี่คือใครเนี่ย
Hey.
นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเขาอะไรสักอย่างนะ มันเป็นตัวเลือกที่ดีใช่ไหมล่ะเจลลี่ ครับครับครับ มันก็โอเคนะ ฉันรู้ว่าฉันทำสิ่งที่ดีลงไป ครับครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะยุ่งอยู่นะ
Hi.
อ๋อ คนนี้เป็นนักเดินทางครับ เป็นนักท่องเที่ยวนะ ก็ฉันเดินทางมาจากเมืองอื่นน่ะ ฉันอยากมาดูการแข่งขันนะ โอเค เฮ้ย เจอชื่ออะไรนะคนนี้ แทช แทช โอเค คุยก่อน
What's up?
โอ้ ฉันลืมชื่อของคนนี้ไปแล้วนะ ชื่ออะไรนะ Last Must สวัสดีค่ะท่าน จำฉันได้ไหม จำได้แน่นอนมีน่า และอีกอย่างนะ เรียกฉันว่าแทช คำว่าท่านเนี่ยมันเหมือนที่พ่อเลี้ยงของฉันเรียกเลยนะ ฉันเกือบลืมไปน่ะ โอเคมาแข่งขันนะ แข่งขัน อ๋อ ให้กดโฮ โอเ ค
Thresh, I was wondering if you'd like to get a little practice in. How about it?
แทช เรามาลองฝึกเล็กๆน้อยๆกันไหมล่ะ
Sure. I live for cooking battles.
แน่นอน ฉันอยู่เพื่อประลองการทำอาหาร
We should have just enough time before the opening ceremony, and you won't want to miss that.
เรายังมีเวลาก่อนที่การเปิดงานจริงๆจะเริ่มขึ้นนะ
Good. I see you've found a partner.
เยี่ยมไปเลย เธอเจอคู่แข่งแล้วใช่ไหมล่ะ
Let's head to the practice kitchen and get started.
เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปที่ห้องครัวฝึกฝนกันเถอะ
Let's do this!
โห ภาพสวยนะ
So, what exactly do I need to do to make it into the brigade?
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างล่ะเพื่อที่จะเข้าไปในบิเกตเนี่ย
You must challenge other chefs in town to matches similar to this.
ก็พวกเธอต้องแข่งขันกับเชฟคนอื่นไงล่ะ
Official matches are carried out in the Kitchen Coliseum, overseen by Chairman Common and the judges.
การแข่งขันอย่างเป็นทางการจะจัดใน Kitchen Colosseum นะ แล้วก็ท่านประธานคามินจะเป็นผู้ตัดสิน
Contestants must earn 7 wins to enter the final round. Chefs with 3 losses are eliminated.
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องชนะ 7 ครั้งนะในการเข้าสู่รอบชิง ส่วนเชฟคนไหนที่แพ้ 3 ครั้งจะถูกคัดออก
But that won't happen to us, right, Mina?
มันจะไม่เกิดขึ้นกับเราใช่ไหมล่ะ มีน่า
No way!
ไม่มีทาง
We're going to make it to the final round.
พวกเราจะต้องไปถึงรอบสุดท้ายให้ได้
<clears throat> Yes. As for the cooking itself, there are three things to avoid if you don't want to lose points during judging.
ใช่ แต่ก่อนอื่นนะที่เธอจะเข้าไปแข่งขันน่ะ เธอต้องรู้กฎ3ข้อก่อนนะ ถ้าเธอไม่อยากเสียคะแนน
First, always incorporate the match's theme ingredient in your dishes.
ก็อย่างแรกนะ ทุกๆการแข่งขันจะมีหัวข้อของมัน
Second, make sure to place your dishes in front of the judges within the time limit.
ข้อ2 เธอต้องมั่นใจว่าเธอทำอาหารเสร็จทันเวลานะ
Third, don't leave anything harmful to the judges in your ingredients, like poison.
ข้อ3 อย่าใส่อะไรแปลกๆลงไปให้กรรมการชิมล่ะ อย่างเช่นยาพิษเนี่ย
There's also a way to gain points, and that's by using ingredients that match the judges' taste preferences.
มันมีทางเพิ่มคะแนนอยู่นะ ถ้าเธอเลือกใช้วัตถุดิบตามที่กรรมการเขาบอกอะนะ
All right. I think I got it. Let's do this.
เอาละ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วนะ มาลงมือทำกันเถอะ
Very well. Provide me with a dish predominantly flavored with earth.
เอาละ เยี่ยมไปเลยนะ ตอนนี้ฉันต้องการให้พวกเธอทำจานอาหารที่มีรสชาติเกี่ยวกับดินนะ โอเค คือเขียวๆนี้นะ ครับ
And your theme ingredient for this round is
แล้วก็วัตถุดิบหลักที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือ
Karana.
คารานา ตัวหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ
Oh, I never thought I'd get to say this, but in the words of Chairman Common,
โอ้ ฉันไม่เคยพูดแบบนี้มาก่อนเลยนะ เหมือนที่ท่านประธานคามินเคยพูดไว้
Vive la Brigade!
Vive la brigade ก็เหมือนแบบ Allez cuisine น่ะนะ <laughs> ลงมือทำอาหารได้ โอเคมา สตาร์ท ไปหาไอ้คาราฮาน่าอะไรนั่นก่อน มาครับ นี่ เอ้ย เดี๋ยวเลย มาหนึ่งดอก หนึ่งดอก โอ้ย อุ้ย อุ้ย แรง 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 แรงจังนะ เหยียบ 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 เหยียบแม่งเลย <laughs> ไปหาต่อครับ ไอ้ปลาหมึก ปลาหมึก อุ้ย ปลาหมึก เดี๋ยว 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 โดดขึ้นได้ไหมตรงนี้ มันขึ้นได้นะ เอามา นี่เป็นวัตถุดิบเสริมแล้วกันอันนี้ ไอ้ของเต็ม ของเต็ม ไปเก็บของก่อน ของเต็มจ้า ของเต็มจ้า เก็บของก่อน โอเคไปหาต่อ มีเวลาอีก4นาทีนะครับ หาสัก2รอบแล้วกันนะ เวลาอีก4นาทีข้างบนข้างบน เฮ้ยนี่เก็บได้ไหม เอาเก็บได้ไว้เก็บได้ เก็บเลย บางทีผมงงปุ่มนะ <laughs> ปุ่มมันงงๆไงก็ไม่รู้ พายุพายุพายุ โอเค กินไปซะ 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 อ่ะเก็บเก็บ เก็บ เหมือนหมดแล้วหรือเปล่านะ ไอตัวเนี้ย เหมือนหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมไปหาไอ้เบอร์รี่ไหมเบอร์รี่เอาให้นกกินจะได้ไข่นะครับ เก็บเก็บเก็บ กด Q ในการ drop ได้นะ อ่ะ drop 1อัน เฮ้ย มันไม่ไอ้นี่ว่ะ กินดิ นก กินดิ กินดิ เร็ว กินเร็ว ตัวนี้เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา เอาเนื้อมา กินยัง เอาไข่มา โอเค เดี๋ยว3นาทีแล้ว เดี๋ยวต้องไปทำอาหารแล้ว อีกอันนึง เอามา มา เอามา เอามา โอเค ได้เนื้อมาหนึ่ง อ่ะ เริ่มลงมือทำอาหารเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะ ทำเลยแล้วกัน ใส่อันนี้ไป ใส่เลย ใส่ไปเลย แล้วก็ตัวนี้ คิงบีน แล้วก็อันนี้ ใส่ไปก่อน ลงมือทำ ดีดนิ้ว หมุน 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 หมุนไงวะเนี่ย อย่างนี้ ปึ๊บ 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 โอเค ก็เอาอันนี้ลงมานะครับ เรียบร้อย เหมือนวัตถุดิบจะไม่พอนะ มีอะไรเพิ่มไหม อันนี้ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้ โอเคเอามา อันนี้ใส่มา ไฟนิดเล็กน้อย เอาใส่ไม่ได้เว้ย ผมงงปุ่มอ่ะ <laughs> งงปุ่มจริงนะ อันนี้ โอเค ใส่อะไรเพิ่มได้ไหม ใส่เพิ่ม ใส่เพิ่ม งงปุ่มจริงๆอันเนี้ย ลงไงวะ <laughs> เอามาลงมายังไง โอเค เอาไม่ได้เว้ย โอเค แต่คะแนนน่าจะไม่พอนะ คะแนนใส่อะไรเพิ่มได้ไหมอ่ะ เหลือ60วิ ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่ไปหน่อยแล้วกัน อันนี้ เต็มแล้วเว้ย เอาผัดเร็วผัด เฮ้ย เดี๋ยว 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 กดผิดปุ่ม <laughs> มันกดปุ่มยากอะ งงปุ่มแฮะ อันนี้ อืม เออ ได้เท่านี้นะ
Let's get cooking.
เออเร็วๆส่งเลยแล้วกัน ได้เท่านี้ <laughs> เออ กดยากอยู่นะ เกมนี้
Well done, you two.
โห เมนูทำไมมันช่างต่างกันเหลือเกินวะ <laughs> ดูของไอ้แทสแม่งไปดูโหดๆคือผมงงปุ่มอ่ะ ต้องลองมาเล่นเองนะ งงจริงนะครับ งงปุ่มจริง เออ เอาละ ตอนนี้ทั้งสองคนก็ทำเสร็จแล้วนะ
Let's see what we have here.
มาดูกันว่าเรามีอะไรกันที่นี่ เวลาตัดสิน
Wonderful.
เหมือนว่าจะเป็นปลาหมึกนะ ท้องปลาหมึก โอ้โห ดูเหมือนว่าเธอจะลืมใส่วัตถุดิบหลักของเรานะ ก็คือคาราน่านะ ยังไงก็ตามนะ ถ้าเธอลืมใส่วัตถุดิบในการแข่งขันจริงๆนะ เธอจะโดนหักคะแนนแบบนี้แหละ เมื่อกี้โดนหักไปตั้ง100นะ ในส่วนของรสชาติของดินนะ เธอมี เจมดิน tier 3มันก็ช่วยในการเติมเต็มรสชาติของอาหารจานนี้ได้นะ ก็คือไอ้อันเนี้ยนะ เนี่ยสีเขียวเนี่ย โอ้โห ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ <laughs> ฉันไม่เคยลิ้มลองรสชาติแบบนี้มาก่อนเลยนะ ฉันว่าเธอจะเป็นบิเกเดียก่อนที่เธอจะรู้ตัวซะอีกนะ โอ้โห ได้102คะแนนนะ
Excellent work.
แต่ของเราอะดิ <laughs> คาราน่าโซมัสมาโบโตฟูนะ ก็คือเหมือนเป็นเต้าหู้นะครับ เหมือนเต้าหู้ทรงเครื่องอะเฮ้ย137ว่ะ ดูเหมือนว่าจานนี้ก็ใส่รสชาติดินอย่างเต็มที่เลยนะ อ๋อ พูดเหมือนกันเลยนะ เฮ้ย ชนะเฉยว่ะ <laughs> เพราะว่าไอ้แทชมันลืม
It is with pride I announce our winner is Mina.
ใส่วัตถุดิบหลักอะนะ เอาละถึงเวลาประกาศแล้วนะ ผู้ชนะได้แก่ มิน่าคนนี้นี่เอง
Congratulations!
ยินดีด้วยนะ
All right.
นี่ชนะนะครับ ชนะ ชนะแบบงงๆนะ เพราะว่าใช้วัตถุดิบหลักนะครับ ส่วนแทสมันลืมใส่นะ มันไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าคะแนนตั้งต้นมันนี่200เลยนะเมื่อกี้
I was hoping this would calm me down, but now I'm more excited for the tournament to start than before.
ฉันหวังว่าที่จะมาทำแบบนี้ฉันจะใจเย็นลงนะ แต่ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าเดิมซะอีกนะ ฉันอยากให้ถึงเวลาพรุ่งนี้มาเร็วจังในการแข่งขัน
That was a great warm-up. Mina, you're a strong competitor.
นี่เป็นการ warm up ที่ดีมากเลยนะมีน่า ฉันคิดว่าเธอจะเป็นคู่แข่งขันที่แข็งแกร่งเลยแหละ
Really?
จริงเหรอ
Mm-hmm. You're so serious while cooking. It's admirable, but don't get too tense.
เธอดูจริงจังมากเลยนะ ในการทำอาหารน่ะ เธอน่าจะลองผ่อนคลายดูบ้างนะ
I can see your mind racing in a million directions. Don't forget to breathe.
ฉันเห็นเธอคิดแล้วคิดอีกคิดฟุ้งซ่านนะ จนเกือบจะลืมหายใจไปเลยน่ะ
It's funny how I forget to do that when I'm concentrating really hard.
มันอาจจะฟังดูตลกนะ แต่ฉันก็เกือบจะลืมหายใจจริงๆแหละ เมื่อฉันมีสมาธิอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งอ่ะ
I've never battled against chefs from all around the country before.
เพราะว่าฉันไม่เคยแข่งขันกับเชฟทั่วโลกมาก่อนเลยนะ
Just think of all the different cuisines and techniques assembled here for the tournament. It's a taste of the world.
ก็ลองคิดดูสิ มันมีอาหารที่หลากหลายแล้วก็ต่างเทคนิคกันด้วยนะที่มาจากทั่วโลกเลย ในการแข่งขันทำอาหารในครั้งนี้น่ะ
Speaking of which, I think I hear some music starting up. Let's go and enjoy the opening ceremonies. Good practice.
ฉันว่าฉันได้ยินเสียงดนตรีเปิดแล้วแหละ ตอนนี้พวกเราก็ไปร่วมพิธีเปิดกันเถอะ มันเป็นการฝึกที่ดีนะ วิกซัสเซีย ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างยิ่ง ที่จะเข้าสู่การประลองการทำอาหารของ Battle Chef Brigade พวกเรารอคอยและค้นหาสิ่งมหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นภายในการแข่งขันครั้งนี้ เพื่อที่จะเข้าร่วมกับพวกเราเหล่า Brigade เหล่าเชฟทั้งหลาย ผมจะบอกพวกคุณเอาไว้ว่า ให้พวกคุณปลดปล่อยทักษะและความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ การแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ แต่ในตอนนี้เรามาร่วมเฉลิมฉลอง ให้กับความแข็งแกร่งของผู้คนในดินแดนนี้ วีลาบิเกต เอาละครับก็ chapter 1 ก็ complete แล้วนะครับ ต่อไปก็ chapter 2 นะ ก็เดี๋ยวมาต่อกันใน EP หน้าแล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือไลฟ์สดกันนะจ๊ะ